สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวแมนเนเจอร์ ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต อัลคาไลน์วอเตอร์ กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว
ทำไมต้องเปลี่ยนก่อนป่วย ถ้าอยากรู้คำตอบ ติดตามรายการของเราสิคะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังติดตามรายการเปลี่ยนก่อนป่วย รายการนี้ค่ะ อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยลุกขึ้นมาปฏิวัติสุขภาพ แนวทางธรรมชาติบำบัดแบบองค์รวม ปฏิวัติความคิดพิชิตโรคภัย เพื่อนำไปสู่สิ่งที่สำคัญที่สุดให้คุณเป็นหมอดูแลตนเอง ช่วงแรกของทางรายการค่ะ เป็นช่วงสุขภาพดีด้วย แปดอ ในช่วงนี้เราก็จะมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นปราชญ์ชาวบ้าน หรือว่าครูภูมิปัญญาไทย จะมาแนะแนวทางแนวคิดในการดูแลสุขภาพแบบพึ่งพาตนเอง ตามหลัก แปดอ สำหรับวันนี้จะเป็นใครไปติดตามชมค่ะ
การเป็นหมอดูแลตัวเองเนี่ยมันไม่ยากอย่างที่คิด นะ เพราะนอกจากเราจะดูเรื่องเอาอาหารการกินก่อนเลยดีกว่าเราจะดูแลเรื่องอาหารการกินของเราอย่างไร ถ้าเราดูแลเรื่องอาหารการกินถูกต้อง โรคต่างๆก็ไม่มี ถ้าป่วยเสร็จแล้วเนี่ย คุณอาจจะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนได้ก็ดีไปแต่คุณเปลี่ยนไม่ได้มันก็เสร็จสิครับเพราะฉะนั้น เรื่องข้อมูลต่างๆทางด้านสุขภาพเนี่ยต้องสนใจ ผมอายุหกสิบสี่ปีครับการที่จะมาเป็น จิตอาสาอยู่ที่สถาบันฝึกอบรมผู้นำของลุงจำลองเนี่ยนะครับ ผมก็มาเส้นผ่านเส้นทางมาตั้งแต่เป็นผู้ช่วยครู ผู้ช่วยครูในสมัยที่ฝึกอบรมหลักสูตรผู้นำทีนี้มาได้อย่างไรผู้ช่วยครูเนี่ยสมัยก่อนนะครับสมัยก่อน ผมตั้งแต่เด็กมาเลยไม่เคยกินเหล้าสูบบุหรี่ เล่นการพนันหรือว่าเที่ยวอะไรเลยนะครับก็เพราะว่า ตอนสมัยนั้นเป็นเด็กวัด เป็นเด็กวัดก็อยู่กับหลวงหลวงปู่ หลวงปู่เสร็จแล้วก็ เส้นทางมันก็เรียนหนังสือมาเรียนหนังสือในกรุงเทพเสร็จแล้วก็ไปสมัครเป็นนักเรียนในสิบ พอสมัครเป็นนักเรียนในสิบเสร็จจบมาก็มารับราชการที่ กอง ในกรุงเทพนะฮะในหน่วยทหาร จากนั้นก็ ไม่เคยแตะต้องเรื่องอบายมุข แล้วก็มาเจอทางสันติอโศก ในสมัยนั้นเมื่อปีสองสี่มั้งครับก็เลยเข้าไปศึกษาแล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆจนกระทั่ง คุณสมพงษ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝึกอยู่ที่สถาบันฝึกอบรมผู้นำเนี่ยนะฮะ ก็ได้ติดต่อไปว่าอยากจะให้มาเป็นผู้ช่วยครูในหลักสูตร ฝึกอบรมผู้นำที่สถาบันฝึกอบรมแห่งนี้ก็เลยตกลงมา เสร็จแล้ว <laughs> ว่าหลักสูตรนั้นมันผ่านไป สักระยะหนึ่ง ก็เกิดมีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นหลักสูตรของล้างพิษตับ เราก็เลย กลายมาเป็น จิตอาสาของล้างพิษตับ ในในขณะนั้นก่อนที่จะเป็นล้างพิษตับเนี่ยผมกับเพื่อนๆ สี่ห้า คนก็ไปที่ศีรษะอโศก เพื่อไปเรียนรู้เรื่องล้างพิษตับมาจากอาจารย์ขวัญดิน เสร็จแล้วก็อาจารย์ พะเยาก็เรามาร่างหลักสูตรแล้วเราก็ช่วยกันทำมานะฮะจนกระทั่งปัจจุบันนี้แหละครับ เป็นรุ่นที่ร้อยกว่าๆแล้วสาเหตุมาจากอะไร คนเหล่านี้ถึงได้มาล้างพิษตับซึ่งเขาก็บอกว่า เขาเคยไปรักษาแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว มันมีแต่ทรง กับทรุด มันไม่ดีขึ้น เขาก็เลยทดลองมาดูทางนี้ได้ข่าวว่าทางนี้พอมาแล้วมันจะสบาย มันดีขึ้นเขาก็มา เขาก็มากันทางล้างพิษตับอย่างนี้เราอยู่ทางนี้เราก็ ช่วยดูแลนะครับช่วยดูแลแล้วก็ดำเนินกิจกรรมตาม หลักสูตรไป เท่าที่เห็นส่วนมากจะเกิดจาก เรื่องของอาหารการกินเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเรากินผิด หรือ หลักใหญ่ๆก็คือเรื่องของนาฬิกาชีวิตซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรในเวลาช่วงไหนส่วนมากจะผิดจากหลัก ของนาฬิกาชีวิตไปเยอะมากนะฮะ พอเราพอเรานำนาฬิกาชีวิตมาบอกเขาแล้วก็เรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรพวกนี้ แล้วให้เขากลับลองไปทำดูเป็นบางคนเขาก็บอกว่าเขาดีขึ้น นาฬิกาชีวิตเนี่ยเราถือมาเป็นโอ้หลายหลายพันหลายพันปีแล้วนะครับหลายพันปีแล้วเป็นเป็นศาสตร์ทางของอินเดียเขาเองผมใช้นาฬิกาชีวิตเป็นหลักก่อนนะครับต่อมาก็เรื่องของใจใจก็ใฝ่ว่าเออเราก็ไปดูว่า เรื่องของเราเนี่ย อาหารเนี่ยผมก็เลือกไปพุ่งพุ่งไปที่อาหารก่อนอาหารที่เราทานเนี่ยควรจะเปลี่ยนยังไงหรือไม่ เขาบอกว่าสารเขาบอกว่าเนื้อสัตว์ต่างๆที่ขายอยู่ในตลาดท้องตลาดเนี่ยมันมันมีสารเร่งโตเยอะ เราก็ต้อง เราเชื่อถ้าเราเชื่อเราก็งดอาหารพวกนี้ก่อน อาหารพวกนี้ก่อนเลยนะครับ พอเรางดเสร็จแล้วเราก็ต้อง มีความเพียรจะต้องทำต่อนี่อยู่ในอิทธิบาทสี่แล้วนะครับความเพียรว่าเออเราเอาละเราจะทำลองดูสักสามเดือนหรือสี่เดือนเอาสี่เดือนดีกว่าเอาสี่เดือนทำไมต้องต้องสี่เดือนเม็ดเลือดแดงมันจะเปลี่ยนมีอายุประมาณสามเดือนแล้วเราก็ไปตรวจเลือดก่อนที่เราจะทำนี่เราตรวจเลือดซะก่อนก็ได้เพื่อมีผลทางวิทยาศาสตร์ นะฮะพอถ้าพอเราพอเราตรวจเลือดเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มโปรแกรมของเราว่าสี่เดือนนี้เราจะไม่ทานเนื้อสัตว์เลยนะ เราจะทานพวกถั่วพวกอะไรไปเป็นโปรตีนแทนเราก็ทานไปทานไปพอครบสี่เดือนปุ๊บไปตรวจเลือดแล้วก็มามา มามาเปรียบเทียบกันว่าตั้งแต่ที่เราตรวจครั้งก่อน ที่เราจะ ไปทานอาหารแบบนี้ มันเป็นอย่างไร ถ้าดีก็ตัดสินใจเอาเองอีกว่า จะทำต่อหรือไม่ ไอ้ที่บาทสี่นี่ก็มีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะคือคือความพยายาม พยายามขวนขวายแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลต่างๆมาหมดแล้วนี้เราก็ตัดสินใจว่า เราจะเอาอะไรมาเป็นหลักอย่างเอาอาหารเราก็เอาอาหารเลยแล้วก็มีความเพียรทำ ต้องทำต้องทำต้องทำผลมันเป็นยังไงตอนสุดท้าย <laughs> ว่าผลมันเป็นยังไงผลดีกับเราหรือไม่ถ้าดีเราทำต่อถ้าเราไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปไปไปหาไอ้ปัจจัยอื่นที่เราจะต้องทำต่อ อย่างเช่นการนอนอย่างเงี้ยสมมติว่าเรานอน เคยนอนสักตีหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นยังไงตื่นเช้าขึ้นมามันยังง่วงมาเลยไหมพอเราเปลี่ยนมาเป็นนอนสามทุ่มสักสามเดือนขึ้นไปแล้วจนเป็นที่นิสัยแล้วเนี่ยแล้วสังเกตดูว่ามัน มันเปลี่ยนได้จริงๆเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันเราก็ต้องเนี่ยขวนขวายหาข้อมูลเพราะว่างานวิจัยหรือหรือเราไปเขาบอกว่าอ้างงานวิจัยงานวิจัยต่างๆนี่มันไม่ได้ทำคนกับคนทั้งโลกแต่มันทำกับคนจำนวนหนึ่ง ซึ่งมันมีผล ของคนจำนวนนั้นแล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบกับของเรา ถ้าเราเอางานวิจัยปุ๊บนั่นมันไม่ใช่ของเราพอเราเอาทำตามเขาสักสามเดือน ผลทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ถ้าเรามีสุขภาพดีขึ้นหรืออะไรมันดีขึ้นเราก็ตัดสินใจว่าเราจะทำต่อหรือว่าจะเลิก ส่วนมากจะทำต่อไปเป็นเรื่อยๆอารมณ์นี่สุดยอดเลยนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกเลยก็ได้นะครับมันมันไม่แพ้อาหาร อารมณ์เนี่ยถ้าเราอารมณ์ดีๆอย่างนี้นะร่างกายสดชื่นหัวเราะแจ่มใสสมองก็โปร่งหมดอะไรก็ดีหมดแต่ถ้าเมื่อไหร่เราอารมณ์เสียเมื่อไหร่มีอะไรมากระทบเรานิดเดียวไปแล้ว อย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยมันสามารถทำได้ในเสี้ยววินาทีเองของอารมณ์เนี่ย นะฮะ นี่เราก็ต้องฝึก ฝึกด้วยการไปศึกษาธรรมะว่าเขาวิธีการทำใจเขาทำยังไงยังไงผมที่ก็ อาศัยว่านะกรรมเก่ามันดีคือ <laughs> มัน มันเป็นเด็กวัดมาก่อนแล้วก็สืบทราบมาเรื่อยๆเราก็พอจะรู้แล้วก็มาศึกษาต่อที่อโศกพอท่านก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเราต้องรู้ทันมันนะ เราโกรธแล้วนะอ้าวบางทีบางทีเราอาจจะโกรธไปสัก หนึ่งนาทีสองนาทีพอรู้รู้รู้ตัวปุ๊บเราเลิกโกรธ อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆแล้วเราก็มันก็จะรู้เร็วขึ้นเร็วขึ้นอ่ะอันนี้อ่ะเขาพูดมาไม่ดีนะเราก็เฉยนิ่งเงียบหายใจลึกๆยาวๆอ่ะอ่ะไม่ไม่ดีก็เป็นกรรมของเขามันไม่ใช่ของเราเราอย่าไป ร่วมกับเขาก็แล้วกันไอ้กรรมนี้มันก็คิดได้ ถ้าป่วยเสร็จแล้วเนี่ย คุณอาจจะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ นะฮะถ้าเกิดคุณเปลี่ยนได้ก็ดีไปแต่คุณเปลี่ยนไม่ได้มันก็เสร็จสิครับ เพราะฉะนั้น เรื่องข้อมูลต่างๆทางด้านสุขภาพเนี่ยต้องสนใจ ต้องสนใจพอสนใจเสร็จแล้วคุณก็ มาพิสูจน์ทราบด้วยตัวคุณเองว่า คุณทำอย่างนี้แล้วเป็นยังไง ดีหรือไม่ดีตัดสินใจเอาเอง นะถ้าดีคุณจะทำต่อไหม ก็ตัดสินใจเอาเองอันนี้แล้วแต่แต่ละบุคคลนะครับ เรื่องพื้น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 อย่างนี้แหละครับเรื่องอาหารการกินเรื่องความเป็นอยู่กินอยู่หลับนอนอะไรพื้นๆเนี่ยให้มันถูกต้อง ตามนาฬิกาชีวิตคือเราต้องศึกษาว่ามันมันเป็นยังไงถ้าเราไม่ทำอย่างนี้แล้วยังไม่เข้านอนตอนสามทุ่มแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยถ้าเรากินอาหารที่มันมีสารพิษเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเรา เปลี่ยนเป็นยังไง นะหรือว่าถ้าเราทานอาหารที่มันปลอดสารพิษหรือไม่มีสารพิษเลยเนี่ยร่างกายเราจะเป็นยังไงอันนี้คุณต้องศึกษา ต้องศึกษาแล้วก็ต้องศึกษาอย่างจริงจังด้วย แล้วก็ต้องปฏิบัติอย่างจริงจังอิทธิบาทสี่เข้ามามีบทบาทตรงนี้เลย คนไทยเราสามารถดูแลตัวเองได้นะครับเพราะเราก็ต้องศึกษาศึกษาเรื่องต่างๆที่ผมกล่าวมาแล้ว นะฮะพอศึกษาเสร็จแล้วก็ทดลองด้วยตัวเอง ทดลองด้วยตัวเองว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไร นะครับอันนี้ก็ตัดสินใจว่าเราจะดำเนินชีวิตแบบไหน ก็เลือกเอา นะครับ <laughs> เพราะว่าคุณผลการทดลองมันก็ได้กับคุณอยู่แล้ว <laughs> แล้วคือแต่แต่ทุกวันนี้ มัน สุขภาพเสียเพราะโฆษณา โฆษณา ในทีวีแล้วโอ้โหไปดูสิครับเดี๋ยวเวลาเนี้ย ร้านอาหารต่างชาติเกิดมาเยอะแยะเลยระวังดีๆนะครับเรื่องร้านอาหารต่างชาตินะ ถ้าการเป็นหมอดูแลตัวเองเนี่ยมันไม่ยากอย่างที่คิด เพราะนอกจากเราจะดูเรื่องเอาอาหารการกินก่อนเลยดีกว่านะครับ เราจะดูแลเรื่องอาหารการกินของเราอย่างไร ถ้าเราดูแลเรื่องอาหารการกินถูกต้อง โรคต่างๆก็ไม่มี ตรงนี้แหละครับเรื่องกินเนี่ยเรื่องใหญ่เลยเพราะนั้นเราต้องศึกษาแล้วก็อะไรที่ไม่ดีอะไรที่ดีเนี่ยเราเปรียบเทียบกันได้ หรือเป็นประสบกับตัวเราว่าเรากินอะไรอย่างสมมุติว่าเรากินวันนี้เราไปกิน อาหารที่ใส่ เครื่องปรุงเยอะหน่อยผงชูรสเยอะๆอย่างเงี้ยลองดูสิครับว่ามันเป็นยังไงกับเราไปทานอาหารที่มันไม่ใช้เครื่องปรุงเลยเนี่ย มันเป็นยังไงมันไม่อร่อยถูกต้องจริงแต่ผลที่ได้ตามมาอีกหลายวันจะเป็นยังไง ตรงนี้ถ้าเราไปทานอาหารที่มันดีสุขภาพเราดี นั่นแหละครับเรารักษาตัวเองแล้ว <laughs> นะเราเป็นหมอแล้วนะ ก็หมออาหาร หมอ หมออารมณ์ อารมณ์ถ้าเราทำอารมณ์ดีๆตลอดเวลาเนี่ยเราก็ไม่เครียด พอไม่เครียดปุ๊บ ร่างกายเราก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ อาหารอารมณ์อากาศเราก็ไปหาอากาศที่ดีๆสูดลมหายใจร่างกายเราก็ดีไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็เป็นหมอด้วยตัวเองแล้ว
สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวแมนเนเจอร์ ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต อัลคาไลน์วอเตอร์ กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว